การตั้งรหัสผ่านที่ถูกต้อง รหัสผ่านที่ถูกต้องควรมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร ซึ่งรหัสผ่านจะต้องประกอบไปด้วย อักษรตัวใหญ่ อักษรตัวเล็ก ตัวเลข และสัญลักษณ์ ผสมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับรหัสผ่านมากขึ้น หลีกเลี่ยงการใช้วันเดือนปีเกิด ชื่อตัวเอง รวมไปถึงชื่อแฟน เพื่อนสนิท พ่อแม่พี่น้อง หรือข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา มาใช้ในการตั้งรหัสผ่าน เพราะว่าจะทำให้รหัสผ่านของเรามีความปลอดภัยน้อยลง ไม่ควรใช้คำศัพท์ในพจนานุกรม ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์แบบเดี่ยว หรือนำคำหลายๆคำมารวมกัน เนื่องจากแฮกเกอร์สามารถใช้โปรแกรมการเดารหัสผ่านโดยเปรียบเทียบจากฐานข้อมูลคำศัพท์ ควรแยกรหัสผ่าน หากเป็นคนละบัญชีผู้ใช้งาน โดยเฉพาะรหัสผ่านที่ใช้เข้าถึงข้อมูลสำคัญๆ อาจจะใช้วิธีการตั้งพาสเวิร์ดเป็นพวกเดียวกัน แต่เปลี่ยนตัวเลขที่ตามหลังเพื่อแยกความแตกต่าง อย่าแทนตัวอักษรบางตัวด้วยตัวเลขที่ดูคล้ายกัน เช่น การตั้งรหัสผ่านว่า ฮัลโหล โดยใช้เลขศูนย์แทนอักษร โอ ซึ่งคนทั่วไปสามารถคาดเดาได้ถึงแม้จะผสมกัน อย่าจดรหัสผ่าน ไม่ว่าจะจดลงบนกระดาษหรือสมุดโน้ตใดๆ ถ้าจำเป็นควรเก็บเอกสารไว้ในที่ที่ปลอดภัย หรือเลือกใช้ Password Manager ที่น่าเชื่อถือในการบันทึกรหัสผ่าน แม้จะมีค่าใช้จ่าย แต่เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามาก ในการตั้งรหัสผ่าน หัวใจสำคัญของการตั้งรหัสผ่านที่ดี คือคาดเดาได้ยาก แต่ต้องจดจำได้ง่าย เราควรเปลี่ยนรหัสผ่านอย่างน้อยหนึ่งปี หรือเปลี่ยนเมื่อสงสัยว่าบัญชีถูกแอบนำไปใช้งาน สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ควรเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สาม เดือน หรือ เก้าสิบ วัน สำหรับแอดมินหรือผู้ดูแลระบบ ควรเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สอง เดือนค่ะ